เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ส่งถ่ายออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย เม็ดเลือดแดงในช่วงที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยจะมีนิวเคลียส แต่เมื่อโตเต็มที่แล้วนะคะ นิวเคลียสจะหายไป ส่วนการที่เม็ดเลือดแดงมีสีแดง เนื่องจากว่าภายในเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีสารที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ปกติแล้วนะคะ ใน เลือดของคนเราเนี่ย จะพบเม็ดเลือดแดงที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วเป็นส่วนใหญ่ มีไม่เกินร้อยละสองที่เป็นเม็ดเลือดแดงที่ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ดังนั้นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่พบจึงมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ แล้วตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยบุ๋มลงไปให้ลักษณะคล้ายๆกับโดนัทนั่นเอง ถึงกรุ๊ปเลือดนะคะในระบบ เอ บี โอ จะถูกควบคุมด้วย แอลลีล สามรูปแบบนะคะ ก็คือ แอลลีล ไอ เอ แอลลีล ไอ บี แล้วก็ แอลลีล ไอ เล็ก